น้องๆเพื่อนกลับมาพบกับแอร์กอนอีกเช่นเคยครับกับศึกเซนะครับประจำสัปดาห์นะครับวันนี้เสียงผมอาจจะแบบว่า ห้อยเหี่ยและเกียใจหน่อยนะครับมันไม่หายทีนึงนะท่านผู้ชมคือแบบว่า มันก็ดีขึ้นแล้วนะครับพูดได้ไม่ค่อยแหบแล้วแต่ว่าเหมือนกับพูดแล้วมันยัง เกร็งๆยังไงก็ไม่รู้นะครับแล้วเหมือนกับว่ามันใช้เสียงแล้วมันไม่รู้สึกสบายในรูปแบบเดิม ไม่รู้เหมือนกันว่ากี่วันจะหายนะครับแต่ว่าเอาเป็นว่าหวังว่ามันจะหายเร็วที่สุดนะฮะอ่ะ มาดูคู่แรกของเรานะครับตอนนี้เนี่ยสัตว์เลี้ยงเนี่ยเขาเริ่มเปลี่ยนมิสเตอร์อาร์เมอร์มาเล่นกันเยอะแล้วเหมือนกันนะครับแล้วก็ทีมเวทเองมีทีมใหม่ที่เอารูดี้มาผสมด้วยเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามัน work หรือเปล่านะฮะส่วนทีม speed กายภาพยังคง meta เดิมมีเปลี่ยนคือมีการนำมิสกิลนะครับสลับสับเปลี่ยนเอามิสกิลกัน skill กลับมาใช้งานนั่นเองว่าแล้วไปชมกันเลยดีกว่าครับ เอาละครับหมาเปิดไป2ทีนะครับเจ๊ทองสวนไป จุ๊บจุ๊บ ทำไมมันเบาอย่างนั้นวันนั้นน่ะทำไมมันเบาอย่างนั้นน่ะเพราะว่าเขาเล่นเป็นทีมถึกเหรอ จะบอกว่าทีมถึกมันก็ไม่เชิงนะเนี่ยมันใส่รูดี้มาก็ไม่นับว่าถึกว่ะ
우리의 절망이
ทำไมมันเบาอย่างนั้นนะครับ
한 줄기 희망이 되리.
ไม่รู้เหมือนกันนะเจ๊ทองเบาเวอร์ครับตีทีม speed ด้วยกัน จะลิฟก็ มันเบาอย่างนั้นนะ
평화를
What มันเบาไปหรือว่าเขาถึกเกินครับผมแต่กำลังงงๆอยู่ แต่อย่างว่าตัว buff damage มันน้อยด้วยนะ
오늘도
ฝั่งขวาตัว buff damage น้อยมากครับ
하늘의 평화를
คือเขาใส่เป็นคิริเอลมาแล้วก็เป็นในนี้เขาไม่มีฝ้ายไงมันตีไม่เข้านะ
어둠 속에 빛나는 밤의
แต่เหมือนกับว่าเขามี mechanic ในการโจมตีอีกแบบหนึ่งนะฮะ
나 정도면 꽤 재밌었어. 까꿍 이걸로 안녕.
하늘의 평화를
บื้อไป ไม่รู้ว่าดีหรือเปล่ากับการที่กลายเป็นรูดี้มันมาออกโลกขัดจังหวะเนี่ยนะฮะ พอกลายเป็นอันนี้กลายเป็นฝั่งทีม speed กายภาพเนี่ยได้ตั้งทีมนะฮะแล้วก็ได้เสกของการ skill ด้วยกริดัสโดแต่ว่าข้อดีคือมีสะท้อนนะรูดี้ก็มาสะท้อนนะครับ special attack เจ๊ทองไม่พอครับกริดัส special attack อีกหนึ่งที
끝날 시간이군요.
แต่เจ๊ทองเฉิดฉายไป
환상이 아니 면
ช็อตนี้ แง้ว
신성 종말에
คุณพ่อจามเข้าไปแล้วโอ้โห หายไปหนึ่งศพก็จามได้อีกรอบนึง อึสเข้าไปฮะโอ้โหแรงอยู่แรงอยู่หมดหรือเปล่าน่าจะหมดอยู่นะแต่กรีดัสก็โดนสะท้อนตายหาไปเช่นเดียวกันนะ คุณพ่อติดบีบบังคับอยู่
지는 건 재미없어.
อันนี้แรงอยู่อันนี้แรงอยู่ครับโอ้โหแต่อันนี้ตีเข้าอยู่นะโอ้โหตีเข้าอยู่ได้มาหนึ่งชีวิตแล้วทุบ special attack อีกหนึ่งทีเก็บชูดไปได้ครับ
지지 않는 불꽃 속에서 영원히 울부짖어라! 야! 여기까진가?
จะรีบล่วงไปครับเหลือแกริดัสอยู่ ผมว่าดูทรงเหมือนเจ๊ทองกับลิจาลีฟเขามันไม่ค่อยเหมือน มีผลต่อ damage เท่าไหร่นะแต่แกริดัสเขาแรงมากครับ <laughs> เนี่ยทีมเนี้ยแกริดัสเขาน่าจะ stat ดีมากเลยอะ ฉันก็สงสัยเลยว่าเอาลิจาลีฟกับเจ๊ทองมานี่เหมือนเป็นตัวเสริม damage เลยอะตัว damage หลักอยู่นี่ครับ แกริดัสนี่คุณพ่อทุกสถาบันจริงๆโอ้โห เข้าไปเลยเหรอ ป่าคนเดียว มากับรูดี้ฮะ แน่นอนว่ารูดี้ก็ถึกสบายอยู่นะ โหแล้วสั่งตายด้วย โอ้โหปิดสวยหรือเปล่าแต่เหมือนพ่อเหลือชีวิตหนึ่งไหม เอาไม่ตายเหรอ เกาะการ skill ป่ะเมื่อกี้เหมือนจะเกาะการ skill นะครับไม่ตายพอดีครับ โหรอดเฉย แล้วพ่อทุบช็อตนี้เข้าไปรูดี้โอ้โหเรียกว่า heal เต็มหลอด แล้วก็ heal เกริดัสขึ้นมาโอ้โห โอ้โหมันเหมือนกับดาร์ฟเป็นทีม speed หลอกๆมา แต่จริงๆแล้วความถึกความโหดอยู่ที่รูดี้บวกเกริดัสครับผมโอ้โหไม่ธรรมดาทีมนี้ มันจัดทีมแปลกดีนะ อันนี้ถือว่าเป็น meta ใหม่ได้ไหม เฮ้ยโคตรเอา จะเรียกมันว่าทีมอะไรดีเนี่ยรูดี้ speed เวท ก็ได้วะ รูดี้ speed เวทแล้วกันวะ ไปคู่ที่2นะครับท่านผู้ชมเป็นระหว่างทีม speed เวทเจอกับ speed เวทซึ่งตอนนี้ speed เวทเนี่ยเขาเปลี่ยนสไตล์การเล่นนะเขาเอาหมามาเล่นกันแล้วก็เอาทารามาเล่นเป็นตัวเปิดกันแล้วก็ใช้ลิเจลีเป็นตัว damage อย่างเดียวเลยนะครับท่านผู้ชม โอ้โหแหลกเฉยน้องหมาง่ำไป2ทีเช่นเดิมเปิดขย้ำก่อนโอ้โหแล้วเปิดก่อนแต่ดันเป็นหมาออก skill ฮะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ไม่เราเรียกว่าถลุงวอยไปก่อนแล้วนะ double ซ้ำอีกหนึ่งที เรียกว่าเก็บวอยชิลเกลี้ยงกันนะครับเปิดมานี่ถลุงก่อฝั่งตรงข้ามหมดก่อนเลยโคตรโกง นี่คือข้อดีของน้องหมานะที่ยังใช้กันอยู่ สวนกลับไปครับโดนหมาสวนไปอีกทีนึง ทำไมนะ
어딜 보는 거야? 그렇게는 우리를 못 잡을걸.
จิบกระเดวแปะมือแล้วก็บึ้มเข้าไป
하늘의 평화 를.
จะรีบ สวนหนึ่งที แรงอยู่ครับทีมนี้ speed เวทแบบตัว buff ครบฮะแรงอยู่
그렇게는 우리를 못 잡을걸.
ถ้าใส่ฝ้ายมาเนี่ยแรงแน่นอนนะ เอาละครับแล้วมิสถึได้ปาโซช็อตนี้พลิกเกมหรือเปล่า
이런 녀석이
ปลายล่วงไปครับ
평화를
โอ้โหแล้วมิสถึสับตบอีกหนึ่งที คุณพ่อ ปาโนโอ้โห แรงมากๆครับแต่ว่ามิสถึยังสับเลือดได้อยู่แล้วกลับมาที่ แกลิดัสเสยไป ฮัสซ่า โหแล้วลุกขึ้นมายังไม่มี skill นะฮะ มิตสึซ้ำต่อเลย โดดแล้วโซ่ป้ายหนึ่งที เดี๋ยวคุณพ่อกับดิจลีฟที่ตอนนี้ติดใบไปครับและไม่ได้ออก skill ครับล่วงไปแล้วเหลือคุณพ่อคนเดียวจะไหวหรือเปล่าฮะแบกไหวไหมพ่อ พ่อเสยอึด น่าจะได้แถวหน้าครับเก็บทาราไปแต่ว่ามิตสึบอกสบายสบายแล้วปาโซ่ย้ำเข้าไปอีกที
모든 것이 끝날 거야.
คงไม่ไหวนะคุณพ่อบอกว่าตัวบัฟมันครบเกินนะป้ายอยู่นี่ก็เกาะแตกหายเป็น 35% นี่ โดนมิดปาหน้ายุ่งแน่นอน เอาละครับไปดู อีกคู่หนึ่งนะครับเป็นทีม speed กายภาพเจอกับทีม speed เวทนะฮะ
모래성이야.
น้องทาราได้เปิดก่อนบ้างนะครับนานๆจะเห็นน้องเปิดก่อนสวิตเชอร์แท็ก2ที แล้วเป็นรีเจลีฟได้ออก skill เลยตอนนี้เขาเปลี่ยนรีเจลีฟเป็นสาย damage กันแล้วนะใส่เป็นแบบอาวุธแบบเจาะเกาะเลยนะครับโยนทีหายโยนทีหายแล้วแบบ special attack อัดเข้าไป คือเล่นเป็นแบบคล้ายๆทรูนะครับเป็นตัวสวนแล้วก็เป็นตัว damage นะฮะ
하늘의 평화를.
รีเจลีฟข้อดีอีกอย่างหนึ่งในการสวนของเขาคือพอตีครบ2ครั้งเนี่ยเขาจะ ล้างสถานะให้กับแถวหลังด้วยตอนนั้นเนี่ยยืนคู่กับเจ๊ทองหรือว่าจะยืนคู่กับมิตสึเนี่ยดีทั้งคู่เลยนะเพราะมันช่วยล้างบีบบังคับหรือสถานะที่ปกติอื่นๆออกจากตัว damage ได้นั่นเอง เนี่ยครับอย่างเงี้ยติดบีบบังคับอยู่ เจ๊ทองก็โดนชูดสวนไปอีกหนึ่งทีครับ เอาละครับชิปกระเดลกระโดดแปะมือแล้วมี skill บึ้มเข้าไป เกาะเกลี้ยงแล้วนะครับแล้วทูได้ออก skill wave พอดีเลย ใส่เข้าไป ต้องดูว่ามี agility นะครับจะล้มหรือเปล่าแต่ว่านั่นแหละครับท่านผู้ชมถึงมี agility ทีม speed ด้วยกันนะมันบางครั้งก็สงสัยนะแบบมี agility ไปมันใส่กันมาเนี่ยมันก็ช่วยได้นิดหน่อยนะแต่ว่าสุดท้ายคือ damage ของทีม speed เจอกันเนี่ยมันค่อนข้างจะล้นมากๆนะครับ
쉽게 겁먹지 말라.
agility ก็ตายอยู่ดี รอครับยูริตายแบบนี้ก็น่าจะพาฝ้ายตายไปด้วยอีกคนนึง ชึบเข้าไปล่วงไปครับหมดย่างของชีวิตจบไปมากฮะเกมนี้ speed กายภาพ
죽을 때까지
ใส่ไม่ยั้งจริง พูดยังมีข้อดีอยู่เนี่ยแหละนะครับคือในการออก skill แบบบีบบังคับเนี่ยนะที่ทำให้ตัดจังหวะของทีม speed พอสมควรอ่ะมาดูกันครับเป็นทีม speed เวทนะครับเจอทีม speed กายภาพนั่นเองจะมองเป็น speed เวทก็ไม่ได้นะ มันก็ไม่เชิงอะนะ ครับ speed กายภาพได้เปิดก่อนครับน้องหมา2ที
우리의
แต่ว่าแล้วสวนทีมเวทสวนครับลีเจลีฟปล่อยดาวตกไป แน่นอนว่าสลับแผนด้วยนะครับอันนี้จะเป็นสิ่งที่ดีอย่างหนึ่งของลีเจลีฟเลยพอมันออก skill ปุ๊บนะครับมันมีโอกาสที่จะสลับแผนแน่นอนว่าถ้าเกิดเอาทูนมายืนหน้าอาจจะไม่ออก skill ไงแต่นี่ยืนหลังนะครับแน่นอนว่าจุดอ่อนทูนน่าจะสูงสุดโอกาสออกก็ยังเยอะอยู่ดีครับ
하늘의 평화를
ออก skill ครับ ช็อตนี้รู้สึกว่าเหมือนจะล้างให้กับแถวหลังแล้วเนอะ
그렇게는 우리를 못 잡을 걸.
ล้างตัวเองไปแล้วนะครับ มี skill บึ้มไปซาฮาร่าล่วงไปก่อนนะฮะ
곤란한 이 세계에 되찾을 질서를
โยนบอลระเบิดเข้าไป damage โอ้โหอย่างแรงอ่ะนี่แหละครับความรุนแรงของรีเจลีฟ
못 잡을걸.
เขาไม่เล่นเป็นสายตีเปิดตีอะไรกันแล้วนะฮะเอามาเล่นอย่างนี้แหละแล้วเอาตัวเปิดเอาให้น้องหมาไป เอาเขาบอกว่าเล่นแบบนี้มันดีกว่าด้วยตรงที่ว่ามันไม่ต้องเล่นเจ๊ทองนะครับแต่หลายคนค่อนข้างไม่ค่อยชอบเจ๊ทองเท่าไหร่เพราะมันค่อนข้างจะลำใหญ่พอสมควร แล้วก็ไม่ต้องทำ stat มากขึ้นด้วยหลายๆคนเขาเน้นทีมนี้กันเพราะว่าที่เซิร์ฟรูดี้เนี่ยเขาทำ stat มิสถือไปกันไกลแล้วนะฮะเขาเลยพยายามจะเล่นมิสถือเพราะว่ามันเป็นตัวละครที่ดีมากๆมันมีครบทุกอย่างในตัวเอง พอรีเจลีฟ match เข้าไปในทีมนี้ได้มันเลยค่อนข้างจะสมบูรณ์พอสมควร โดยที่ไม่ต้องไปทำเจ๊ทองมาเพิ่มอีกตัวหนึ่งนะ แล้วแน่นอนว่าเจ๊ทองมันพอลงมาแล้ว stat ไม่มากพอมันจะตีทีมถึงไม่เข้าด้วยเขาก็เลยไม่นิยมมันเท่าไหร่ เทียบในเชิงการเป็นตัว damage แล้วเนี่ยมัน เทียบมิสถือไปได้นะฮะเจ๊ทอง อาจจะมีดีกว่าตรงเวลา special attack เวลาสวนเท่านั้นแหละ
승리를 위하여! 고작 이런 녀석에게.
มี skill ไฟเผาอันใหม่นี่แรงจริงฮะ damage เวอร์วังอลังการมาก เอาครับสายฝั่งขวานะครับเป็นทีมพี่ดีของเรานะครับผมอยากรู้จริงๆเลยว่าไอ้ทีมนี้เนี่ยมันจะไปได้ถึงไหนนะฮะคือ damage เขาค่อนข้างน้อยนะเพราะว่าเขาไม่ได้มีฝ้ายอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่มีตัวลดเกราะ 35% นะแต่ว่าเหมือนเขาเน้นยื้อเอาครับมาดูกันว่าเขาจะไปถึงรอบชิงได้หรือเปล่านะฮะอ่ะเขาต้องชนะเกมนี้ให้ได้นะครับ ลาเปิดก่อนครับไปที่พี่ดีครับพี่ดีบอกโอเคมาน้องเดี๋ยวพี่รับ ลูกป่องแปงเองนะครับแล้วตีไปที่พ่อเกตได้หนึ่งทีดูดี้บอกว่าขอเปิดโลกก่อนเลยแล้วกันนะยีนคนละชื่นใจแล้วใส่เกราะสะท้อน 30% ไป มิตสึนะครับต้องมาดูว่าเขาใส่การสะท้อนมาหรือเปล่าถ้าไม่ใส่นี่บอกเลยว่าเจ็บนะฮะสำหรับทีม speed หวดเข้าไปครับโอ้โหไม่ได้ใส่มาครับเรียกว่าแต่ยังดีครับมิตสึมัน skill มันโอเคอยู่แล้วนะ มีดูดลงดูดเลือดด้วยไม่น่าจะมีปัญหาเท่าไหร่ สวนด้วยรีเจลีฟเข้าไปโอ้โห damage อย่างที่บอกครับเบาหวิวครับผม แต่คิริเอลนี่ใส่มานี่กลายเป็นว่าถ้าเกิดไม่ได้ออก skill awake นี่อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ
는 우리를 못 잡을걸.
เปิดมาครับคิริเอลก็โดนเข้าไปครับและช็อตนี้ปาไปผมว่าน่าจะไม่เหลือแล้วครับคิริเอลลงมาแบบว่า ลงมาทำอะไรจ้าและลูดี้ก็แน่นอนนะครับว่ามิถือมันแรงขนาดนี้จะไปรับไหวได้ยังไงล่ะโอ้โหด้วยว่าโดนยิงเข้าไปหน้าแหกแล้วตบไม่เข้าแบบนี้มิถือกระโดดตี special attack ซ้ำเข้าไปอีกหนึ่งทีหน้าหงายกันไปสวนด้วยมิส skill ไปนะครับและใช้มิสเตอร์อาร์เมอร์จิ้มนะฮะแรงอยู่นะครับมิสเตอร์อาร์เมอร์เนี่ยแต่ damage มันไม่พอครับ ตามด้วยรีเจนลีฟแต่รีเจนลีฟที่ไม่มีตัว buff damage เลย damage มันก็หลักพันอย่างนี้แหละครับท่านผู้ชมตีไม่เข้าแล้วโดนสวนทีนึงก็หน้าหงายแน่นอน พยายามจะตีเข้าไปอีกนะครับ damage ยังเบาหวิวเช่นเดิม แล้วระเบิดลงลูกนี้ผมว่าไม่น่าจะตายทั้งทีมอ่ะเอาจริงๆลูดี้ก็น่าจะหงายนะฮะบึ้มเข้าไปยังได้อยู่นะครับพี่ดีบอกว่ายังอึดอยู่ แต่ทีมนี้ต้องยอมรับว่าเกริดัสถึกมากและสลับมายืนหน้าหนึ่งแบบนี้อาจจะได้ลุ้นฮะ พี่เกมแล้วด้วยเกริดัสหรือเปล่า พวกอื่นใส่มันทำไมบางทีก็งงๆเหมือนกันนะฮะเหมือนเกริดัสแบกตัวเดียวแต่ว่าตอนนี้เรียบร้อยชิบหายครับโดนสลับเลือดและแน่นอนว่าโดนสลับเลือดเสร็จปุ๊บก็มิตสึตามต่อ แน่นอนว่ามิตสึตีเข้าอยู่แล้วนะครับต่อให้ใส่ agility มาก็เข้าอยู่ดีฮะ พีดีพยายามจะ เปิด heal ครับแต่ว่าอย่าลืมว่ามิตสึมีห้ามบล็อก heal ครั้งหนึ่งฮะ เรียบร้อยครับ heal ไม่ขึ้นนะครับผม heal ไม่ขึ้นแล้วมิสบอกว่า heal ไม่ขึ้นก็ตายซะปาโซ่เข้าไปหนึ่งที skill เวกรอบนี้น่าจะปิดเกมแล้ว คนละหน่อยครับคนละหมื่นสองหมื่นเอายังไม่ตายซ้ำด้วยจะไปอีกหนึ่งทีครับ70,000กว่าหน้าแตกไปเกริดัสและเหลือลูดี้คนเดียวจะไปทำส้นตึกอะไรได้นะฮะ Excalibur มันจะแดงสักแค่ไหนเชียวกระโดดสับไป damage ได้อยู่นะครับ เก็บทาราได้แล้ว special attack ซ้ำอีกหนึ่งทีแต่ว่าไม่พอ โดนมิ skill บึ้มไป แน่นอนว่า skill นี้ damage จะถึงหรือเปล่าถึงไหมไม่ถึงนะครับพีดีเราโอ้แล้วไม่ติด special attack ด้วยรอบนี้ เฮ้ยโอ้จะ one man show เหรอพี่ดีแต่พี่ดีทำได้หรือไม่ ปล่อย fix damage แล้วสั่งตายไปครับเอ้าดันไปสั่งตาย หรือว่าอ๋อมันไปสั่งตายตัวทาราป่ะหรือยังไงวะหรือมันติด life control ไม่แน่ใจเหมือนกันฮะ แต่พี่ดีครับลุกขึ้นมาอีกชีวิตหนึ่งโดนแช่เข้าไปแล้วรีจะลีฟปักหัว จะไปเชียร์ attack เข้าไป50,000นะฮะเรียบร้อยครับพี่ดีกู แม่ เอ้ยแต่ไอเดียเขาใช้ได้เหมือนกันนะเล่นเป็นทีมผสมแบบนี้ก็ดูโอเคอยู่เหมือนกันถ้าเกิดสมมติว่า ผมไม่รู้ดิผมไม่ค่อยเชียร์ตำแหน่งคิริเอลเท่าไหร่นะผมไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงเลือกเป็นคิริเอลนะเลือกฝ้ายมามันน่าจะดีกว่าไหมตำแหน่งนั้น นะแต่ไม่เป็นไรครับไอเดียบางทีเราก็ไม่เข้าใจ top player เขาเหมือนกันนะว่าทำไมเขาถึงเฮ้ยทำไมเลือกตัวนี้มานะอะไรอย่างเงี้ยบางทีเราก็งงๆเหมือนกันเอาละครับ คลิปนี้จะสั้นนิดนึงนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมขอไปดูคู่ชิงเลยแล้วกันเพราะว่าคู่ชิงมันเป็น speed เวท2อันเจอกันนะครับน่าจะจบได้ โดยลิ้นพันได้โดยในเวลาไม่นานนะฮะเพื่อผมจะได้ save เสียงนั่นเอง สัปดาห์นี้เนี่ยยังไม่มีพระแม่มานะครับเดี๋ยวถ้าจะมีพระแม่เนี่ยอาจจะเป็นสัปดาห์หน้าผมไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะเอามาเล่นกันหรือยังเพราะว่าหลายๆคนยังไม่เลยว่า 50แล้วผมก็ไม่มั่นใจว่าทีมมันจะดีแค่ไหนนะครับกับการเล่นพระแม่เพราะว่าหลายเสียงเขาก็บอกว่าทีมสถานะเดิมเนี่ยมันก็ทีมมันค่อนข้างฟูโอแล้วเมื่อกี้ลีเจดิฟแม่งโยนหายไปแล้วครึ่งทีมนะ
혼란한 이 세계에
คุณพ่อเสยกลับไปจะแก้เกมได้หรือเปล่าโอ้โหโดนเข้าไปโคตรหนักลีเจดิฟแรงจริงครับเมื่อกี้ ติดแช่แข็งอยู่นะฮะ
못 잡을걸?
แต่ว่าอย่าลืมว่าส่วนใหญ่มิตสึเขาสบายๆครับลีเจลิฟสลับเลือดแล้วมิตสึกระโดดซ้ำ
간다!
คือพ่อแม่เนี่ยหลายคนลองแล้วนะผมที่ผมดูคนเกาหลีเล่นอ่ะคือมันดีนะครับในการลง ทั้งทีมถึกทีม speed หรือทีมสถานะเนี่ยแต่ว่ามันไม่สุดเนี่ยสิคือมันสุดท้ายแล้วมันไม่ได้ทำหน้าที่ต่างจากน้องหมาเท่าไหร่นะ
못 잡을 걸?
ถ้าจะเอาตรงๆอ่ะก็คือออกตี2เป้าตีสวนตีอะไรแล้วก็ buff สถานะให้เพิ่มขึ้นแต่ในเชิงของการใช้งานจริงๆแล้วอ่ะ คือตัวออก skill มันก็ควรจะเป็นไอรีนหรือว่าคริสอยู่ดีเพราะว่ามันปิดเกมได้เลยเพราะว่า dead ของคริสมันปิดเกมได้เลยหรือว่าแบบช็อตของไอรีนมันแบบมันช็อตหมดเลยทั้งทีมในขณะที่ skill ของพ่อแม่เนี่ยมันก็ดี dead แต่มันก็เป็น dead แบบ dead เดียวซึ่งอาจจะเสริม skill คริสได้แต่ว่ามันอาจจะไม่ดีเท่าที่ควรนั่นเองนะครับคือพ่อแม่ combo กับตัวเองได้แต่ว่าพอไปลงทีมสถานะแล้วเนี่ยกลายเป็นว่าตัวละครเดิมๆก็เหมาะกับการออก skill มากกว่านั่นเอง เลยไม่แน่ใจว่าทีมสถานะที่จะเอามาเล่นแบบจริงๆจังๆเนี่ยมันจะ work สักแค่ไหนนะครับ อันนี้ต้องรอดูกันต่อไปเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราน่าจะได้เห็น คนเล่นมากขึ้นนะเดี๋ยวผมจะลองไปส่องดูใน arena ให้ดูด้วยนะครับหลังจากจบเลยนะครับวันนี้กลับมาดูที่เกมของเรากันก่อนนะฮะ เดเจนลีฟก็ยังปล่อยลูกบอลตุงตังกันต่อไปครับแล้วมิตสึแก้เกมได้หรือเปล่าปาไป
모든 것이 끝날 거야.
โตรอบนี้ครับ ปาได้สวยครับและกระโดดโอ้โหซ้ำถูกตัว กระโดดตบมิตสึตายไป แน่นอนว่าฝั่งที่เหลือมิตสึนี่จะได้เปรียบอยู่แล้วนะเพราะว่าเขามี cap เลือดแล้วก็มีสถานะมีทุกอย่างครบนะ ยาริดัสอัด skill เข้าไปยังไม่ตายในทีนี้แค่ประเด็นครับ ประเด็นอะไรแบบประเด็นโอ้ยช่วงนี้นี่ลิ้นพันไม่ใช่ลิ้นพันอย่างเดียวนะคือผมร้อนในผมยังไม่หายนาทีนึงนะท่านผู้ชม
이런 녀석이
พอร้อนในไม่หายเนี่ยมันก็พูดแล้วมันก็เกร็งๆนะ พูดเก่งๆแล้วก็เหมือนคอเก่งๆเสียงไม่ค่อยโอเคอะไรอย่างเงี้ย
머리가
พูดแล้วก็ <laughs> พูดไม่รู้เรื่อง พ่อโอ้โหได้เบิลนะฮะ แล้วมิสถือตายไปแล้วนี่ไม่น่าเหลือแน่นอนเหลือฝ้ายคนเดียวบอกเอาเหลือกูยืนใบ้นะฮะ พูดไปออกบอกไม่ถูกแล้วทีนี้แล้วหมากระโดดไป แต่ง่ามปิดเกมพอดี ซึบ
이런 녀석에게.
ก็เป็นทีมเวทผสมนะครับคือทีมนี้เนี่ยมันเป็นทีมยอดฮิตมาสัก2 สัปดาห์ละ และในที่สุดมันก็ได้แชมป์ทีนึงนะ
최강의 자리에 도전 다.
เอาละครับไปดู top meta ของเซิร์ฟรูดี้สักนิดนึงเขาเล่นทีมอะไรกันอยู่นะตอนนี้ยังเป็นทีม speed เวทแต่ว่าเอาสปีเก้ combo พ่อลูกกลับมาเล่นกันอีกแล้วนะครับน่าจะเอามากันสถานะจากทีมสถานะหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าตอนนี้เป็นทีมนี้หมดเลยนะ แล้วรูดี้กลายเป็นทีมนี้หมดเลยผมไม่แน่ใจว่ามันมีทีม meta ที่เป็นทีมสถานะหรือเปล่านะ อันนี้ทีมแอเรียลนะครับทีม speed แอเรียลเจ๊ทองยังไต่ได้เหมือนเดิมทีมเก่าผมทีมที่ผมใช้อยู่แล้วแหละ ทีมแอเรียลนะครับมันไต่ arena ไวมากครับแต่ส่วนใหญ่เขาจะเปลี่ยนทีมมาตอนสุดท้ายนะ เพราะว่าทีมแอเรียลเนี่ยถ้าไม่ได้เปิดก่อนเนี่ยมันจะเสียเปรียบมากๆ ทีม speed เวทนะฮะเกือบหมดเลยแล้วก็มีทีม speed กายภาพแทรกอยู่บ้าง พระแม่เนี่ยผมยังไม่เห็นเลยนะทีมสถานะแล้วก็พระแม่เนี่ยผมยังไม่เห็นสักตัวเดียวผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันเป็นเพราะอะไรนะแต่ดูจาก skill ของพระแม่อะมันเหมือนจะ combo ได้เยอะก็จริงอะแต่พอมันจะไปลงทีมถึกมันก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นแต่พอมันจะลงทีม speed เองมันก็ ทีม speed ไอทีมสถานะเองมันก็อย่างที่ผมบอกอะคือมันอันนี้คือทีมที่ผมมองว่าแปลกใหม่ที่สุดในช่วงนี้นะครับคือทีมเดโลนกับโคซึ่งผมรู้สึกว่าเขาจะน่าจะเอาแหวน stack ขั้น2มาเล่นหรือเปล่าผมขอดูซิเพราะว่าเดโลนเนี่ยมันมีคนเล่นเริ่มมีคนเล่นพอสมควรนะใช้เดโลนเป็นตัวเปิดนะครับท่านผู้ชม
죽 음의 끝 심연을 마주.
มันดีอยู่นะ ใส่แหวนทะลุ1กับทะลุ15เนี่ยแล้วใช้เดโลนเป็นตัวเปิดเลยมันทำเกมไวมากๆและ damage ของเดโลนเนี่ยบอกเลยว่าโคตรถึงใจ อีกอันนึงก็คือ อะไรนะโคนะครับโคเนี่ยก็มีคนเอามาเล่นเยอะเหมือนกันเพราะว่ามันระเบิดแถวหลังทีเนี่ยทีเดียวเนี่ยมันหายไปเลย ผมก็เห็นหลายๆคนเริ่มหยิบมาเล่นนะ
걱정 마.
เนี่ยใส่แหวน stack นะครับทุกๆการโจมตีมันจะ
깔 끔하게 정리해줄 테니.
ใส่ stack หมดเลย อันนี้ถือว่าดีอยู่ครับแล้วเขาใช้โคเป็น2จุดอ่อนเลยคือประมาณว่าให้ตัวนี้เป็นตัวออก skill หลักนะครับในขณะที่เดโลนเนี่ยเป็นตัวเปิดตี speed เสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะแปลงร่างเลยมันก็จะทำ damage ถลุงเกาะอะไรต่างๆให้เรียบร้อยแล้วแล้วก็เป็นตัวสวนกลับทีละ3เป้าในขณะที่ โคเองเนี่ยเป็นตัวละครที่ใส่ stack จาก skill แล้วก็การโจมตีปกติได้ทำให้มันค่อนข้างจะเป็น combo ที่ดีมากๆเลยนะฮะส่วนน้องหมาเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเขาใส่เป็นแหวนอะไรนะ ขอดูก่อนเขาใส่ combo เป็น stack หมดเลยหรือเปล่าวะ ขอชมหน่อยสิ ใส่เป็นแหวนตี2ครั้งครับกับไอ้นี่1นี่คือใส่ stack ปะ ขอดูซิมันชื่อ มันคือเขียนเหมือนกันปะ ใช่ด้วยครับเขา combo กันเนี่ย combo ใหม่อันนี้ผมมองว่ามีคนน่าจะเล่นอยู่และในที่สุดมันก็มีคนมาเล่นแล้วนะครับคือเขาเอาแหวนใส่ stack เนี่ยให้น้องหมาตี2เป้าใช่ไหมครับแล้วก็ตี เปิดมาปุ๊บตี2เป้าใส่ stack เลยป้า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 หรือว่าถ้าเกิดเล่นเดโลนอ๋อเขาใช้หมาเปิดเขาไม่ใช้เดโลนเปิดไว้อันนี้ผมแปลกใจเหมือนกันนะปกติเนี่ยตอนแรกเราคิดว่าจะใช้เดโลนเปิดแต่กลายเป็นว่าเขาเอาหมาเปิดเพื่อใส่ stack แล้วเอาโคออก skill แล้วก็ใส่เดโลนลงไปทำอะไรวะ อันนี้คือข้อสงสัยของผมนะครับผมไม่รู้เหมือนกันว่าเขาใส่เดโลนลงไปทำไมเพราะถ้าทีมเดโลนมันเหมาะกับการที่จะเล่นเปิดแล้วก็ เปิดแล้วแบบประมาณว่าให้เดโลนเล่นเป็นหลักมากกว่าแต่อันนี้คือให้หมาเปิดแล้วให้โคออก skill เดโลนนี่ก็เลยงงๆเหมือนกันนะครับเอาไป buff damage เหรอแต่เดโลนมันมี buff damage ด้วยนะ <laughs> เอาเป็นว่าทีมนี้น่าสนใจใส่หมาแหวน stack แล้วก็โคเนี่ยอันนี้ผมอยากลองอยู่เหมือนกันนะ น่าสนใจมาก พระแม่นี่ผมอาจจะเป็นเพราะว่าเขาอาจจะยังไม่50กันนะ เพราะพระแม่มันจะเก่งตอน50อะครับท่านผู้ชม ไม่ใช่ทุกคนที่จะมานั่งเปหาพระแม่แล้วก็ทำพระแม่50ตั้งแต่เริ่มอย่างผมก็ยังแค่44เองนะครับสายเปก็อาจจะมี46 48อะไรเงี้ยจะ50ได้นี่ต้องเปมหาศาลมากแล้วแน่นอนว่าถ้าเกิดคิดจะลงทีมถึกเนี่ยมันก็ต้อง stat เยอะมากผมคิดว่าเขาอาจจะคิดว่าพระแม่ stat ยังน้อยอยู่มันอาจจะลงสนามไปไม่ไหวถ้าเกิดจะลงทีมถึกเองมันก็ต้อง stat มากกว่านี้ใช่ไหมแล้วถ้าคุณสังเกตดีๆตอนนี้เนี่ยทีม speed เวทเนี่ย damage มันแรงมากเพราะว่า damage มันไปสุดแล้วในขณะที่ทีมถึกเองอ่ะตอนนี้เริ่มถอยๆไปเหมือนกันเพราะว่า1คือมัน ยืนไม่ค่อยไหว2คือ mechanic ของมันเนี่ยมันมีแต่การตั้งรับตัวที่มันจะมาช่วยสวนเนี่ยพระแม่เองความจริง stat ก็ยังไม่สูงพอดังนั้นเนี่ยมันก็เลยยังเป็นทีมถึกที่ยืนรับอย่างเดียวพอยืนรับอย่างเดียวเนี่ยมันช้าพอมันช้าปุ๊บมันก็ไต่แต้ม arena เนี่ยสู้ทีม speed เวทหรือว่าทีม speed กายภาพไม่ได้ทำให้มันตก meta ไม่ใช่ว่าตก meta มันเล่นได้มัน win rate ดีแต่ว่ามันไม่สามารถไต่แต้ม arena ทันพวกทีม speed พวกนี้ได้เลยแล้วพวกทีม speed พวกนี้เนี่ยเขาทำ stat กันเยอะแล้วดังนั้นเนี่ยมันสู้ได้ทุกทีมทีมถึกเขาก็พอสู้ได้เพราะว่าเขาอัด damage กันมาแบบอลังการงานสร้างมากนะครับโอเควันนี้ก็เสียเวลาไปกับการพูดถึงวิเคราะห์ meta สักนิดนึงเพราะว่าผมไม่ได้ทำคลิป arena อะไรมาลงในช่วงนี้นะฮะก็เดี๋ยวเลยเล่าให้ฟังอย่างนี้ดีกว่า พ่วงไปใน <laughs> คลิปของเซนะครับบวกวิเคราะห์ meta ล่าสุดของเซิร์ฟบูดี้ให้ฟังสักนิดนึงเผื่อใครจะ ปรับใช้ตามหรือว่าดูเป็นไอเดียว่าเราอยากจะลองเล่นอะไรบ้างแต่ว่า meta ของการใช้แหวนเพิ่ม stack ใส่เล่นกับโค้กับน้องหมาเนี่ยก็เป็นอะไรที่แปลกใหม่ดีแล้วก็คิดว่าอยู่แล้วว่าน่าจะมีคนเอามาลองสักทีหนึ่งนะในที่สุดก็มีคนเอามาลองขึ้น top 50ได้แสดงว่ามันใช้งานที่ดีอยู่ เดี๋ยวถ้าผมมีโอกาสเดี๋ยวผมจะลองดูแล้วกันยังไงวันนี้ผมต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆที่ติดตามกันนะครับช่วงนี้อาจจะยังพากมันไม่ได้สะใจสุดเต็มติ่งอะไรก็แล้วแต่นะต้องขออภัยด้วยนะเสียงยังไม่ดีเท่าไหร่เจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับศึกเซนนะครับไปละ บุยบุย